หุ่นพินอคคิโอไม้จันหอมในชุดสีเขียวสดใสพร้อมขึ้นเวทีนะคะ หลังจากถูกแขวนมานานหลายเดือนคุณผู้ชม เพื่อรอวันได้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรก เพราะว่าตั้งแต่งานวันเด็กนะคะ ที่เป็นกำหนดการเดิมก็ถูกยกเลิกจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 ค่ะ จนปัจจุบันก็ยังไม่มีโอกาสได้สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชม ไม่ต่างจากหุ่นตัวอื่นๆ ที่ถูกวางไว้ไร้คนเชิดตั้งแต่มีการปิดโรงละครนะคะ พี่หนืดค่ะ นิมิตพิพิธกุล ศิลปินศิลปาธรผู้ก่อตั้งคณะหุ่นสายเสมาเล่าว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ของศิลปินหุ่นในไทยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคณะหุ่นในต่างประเทศกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ไม่ต่างกันเลยค่ะ เดิมคณะหุ่นสายเสมานะคะ จะรับเป็นเจ้าภาพจัดงาน festival ค่ะ ก็คือรวมศิลปินหุ่นจากทั่วโลกทุก 2 ปี แต่ว่าการระบาดค่ะ ที่กินระยะเวลานานกว่าที่คาดเอาไว้ ก็ต้องปรับตัวมาแสดงทาง Facebook Live ก็ไม่ตอบโจทย์นะคะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเว็บไซต์ค่ะ โรงละครหุ่นออนไลน์ Harmony Puppet Theater ที่เปิดให้คณะหุ่นจากทั่วโลกส่งคลิปผลงานเข้ามาร่วมแสดงเพื่อหารายได้ค่ะ
The Harmony Puppet Theater Online.
รอบนี้พอเปิดไปแล้วเนี่ยน่าสนใจคือเรามีเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่เคยมาร่วมเทศกาลในประเทศไทย เข้ามา เพราะมันเป็นออนไลน์ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเขาส่งมาร่วมกับเราได้ล่าสุดก็มีเพื่อนที่ประเทศศรีลังกา เนี่ยการแสดงเขาเนี่ยยังคล้ายๆเหมือนบ้านเราคือมีการแสดงเป็นแบบทั้งวันทั้งคืนเป็นมหรสพ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าไม่มีงานที่มันเป็นงานมหรสพเขาก็ไม่ได้แสดงก็ต้องอยู่แต่ในบ้าน ซึ่งอย่างเงี้ยพอเรามีการทำ donation ไปเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขอบคุณมากคือเงินจำนวนนี้มันได้มาช่วยชีวิตเขาได้ มาช่วยปรับประทังชีวิตเขาได้ในช่วงเวลานี้ที่มันไม่มีรายได้เลย
แน่นอนนะคะว่าการทำโรงละครหุ่นออนไลน์ช่วยสร้างรายได้ให้ศิลปินหุ่นได้แน่นอน แต่ว่านี่ยังเป็นอีกเวทีให้กับศิลปินหุ่นนะคะ ที่จากเดิมก็มีพื้นที่การแสดงจำกัดอยู่แล้ว อย่างเช่นการแสดงศิลปะสมัยใหม่ แล้วก็ศิลปะแนวทดลองนะคะ พอมีโลกออนไลน์แบบนี้ก็ได้นำเสนอผลงานที่สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้มากขึ้นด้วยค่ะ
คนจะเข้าใจว่าหุ่นเนี่ยคือการแสดงที่เด็กดู พอเป็นเด็กดูทุกผู้ใหญ่จะไม่ค่อยเข้ามายุ่ง แต่อย่างเวลาที่เราทำเทศกาลเนี่ยเราจะพยายามชี้ให้เห็นว่ามันมีความหลากหลายมากของหุ่น มีตั้งแต่หุ่นสำหรับเด็กหุ่นที่เป็นหุ่นทดลองหุ่นที่เป็นหุ่นสำหรับผู้ใหญ่ซึ่งรอบนี้เราก็จะมีโรงละครสำหรับผู้ใหญ่ เราจะขึ้นว่าเราเป็น adult theater ว่าให้คุณเนี่ยเข้าไปดูได้นะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีเรื่องราวหรือฉากบางฉากที่มันอาจจะมีความน่ากลัวอะไรเงี้ย
ปัจจุบันเว็บไซต์ Harmony Puppet Theater ค่ะ มีศิลปินหุ่นจาก 20 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมนะคะ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนรายการแสดงทุก 3 เดือน ซึ่งผู้ก่อตั้งค่ะ ไม่เพียงหวังให้โรงละครหุ่นออนไลน์แห่งนี้เป็นพื้นที่การแสดงของศิลปินหุ่นทั่วโลกที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ